อายามือหลัง
ขับไปไหนคะ
อาจารย์อาจารย์ จะมันถึงคิวนาทีแล้วที่นะครับ
เอา
Everyone. Come on, everyone, 1, 2, 8, 8.
Come on everyone.
อายามือหลัง
ขับไปไหนคะ
อาจารย์อาจารย์ จะมันถึงคิวนาทีแล้วที่นะครับ
เอา น้องหนีแล้ว
Oh well.
ระวังระวังระวังเดี๋ยวน้องล้ม น้องเพ ช้าช้าๆเดี๋ยวน้องหงายหลังลูก
ไม่ได้หรอกแล้วพี่จับเสาไว้
เดี๋ยวขาน้องติดล้อ
น้องหยุด เอาข่าวไว้ตรงนี้ เดี๋ยวพี่เป็นคนให้น้อง The football is out of the way. Not the shoe ball. Stop!
นี่มันไม่เลอะข้างล่างไม่เลอะที่นอนเลย อ๋อโอเคโชคดี
Papa,
ขา
I really buy this one. Yes! Yes, ball!
ครูแสบ
Yes! Yes!
นี่มันครูแสบนี่
Ball!
อัญญาเอาบอลมาให้พ่อมาหนูโอบเอวพี่พีไว้เอาบอลมาให้พ่อ
Okay.
โอเค ไปได้ ไปเลย
Yes, everyone! Let's go, everyone! Come on, everyone, 1, 2, 8, 8.
Come on everyone.
แล้วหัวไม่เหม็นเนี่ย
โอ้
Beep, beep.
สนุกไหม สนุกไหมคะ
I also on go. I อาจารย์ทำแบบนี้มันดีกว่าแล้วมันเป็นเบบี อาจารย์ทำแบบนี้
อัญญาสายเหรอ อัญญาสายเป็นแล้วเหรอ เฮ้ยอัญญาสายเป็นแล้วนี่ อุ้ย
บีบี
ครบเลยนะ ครบทุกคนแล้วนะ
บีบี เย้
หืม
บีบี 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 บีบี
นี่ลากเป็นรถไฟได้เลยนะเนี่ย